ที่รัก งานดีๆ มั่นคง ยังทำหลุดมือไปได้ ฉัน อะไรของแก ตกงานแล้ว จะให้ลูกสาวฉัน อดมื้อกินมื้อไปกับแกเหรอ ก็โรงงานเขาลดคนครั้งใหญ่ แล้วจะให้ผมทำยังไงได้ล่ะครับ ลุงหวังข้างบ้านคนนั้นนะทำไมเขาถึงไม่ถูกให้ออกจากงานล่ะทำไมถึงเป็นเธอคนเดียวนะ อะไร ขึ้น ฉันด่าเธอนะฉันด่าผิดตรงไหน เสี่ยวหยุน เธอไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะหางานใหม่ให้ได้ ฉันจะไม่ยอมให้เธอและหมิงหมิง ตามฉันไปอดตายเหรอ ไปให้พ้น อย่าเอามือของแกมาแตะต้องตัวฉัน รีบหย่ากันไปซะ อย่าฉุดรั้งลูกสาวฉันเลย อย่า ทะเลาะกันมาตั้งกี่ครั้งแล้ว พอหรือยัง ดีเลยแก ตอนนี้ข้างนอกแกไปเจอเรื่องแย่ๆมาใช่ไหม รู้แต่กลับมาบ้านก็ขึ้นเสียงใส่ฉัน เสี่ยวหยุน ขอโทษ ฟังฉันก่อนนะ ไม่มีประโยชน์แล้ว อย่า เสี่ยวหวังข้างบ้าน ตามจีบลูกสาวฉันมานานแล้ว เขาเป็นลูกชายของผอ.หวังนะ ถ้าไม่มีแกกับลูกชายแก ครอบครัวของเรา ใช้ชีวิตที่ดีมาเนิ่นนานแล้ว แม่ จะด่าฉันก็ได้ แต่ห้ามลากลูกชายฉันเข้าไปด้วย พูดถึงเขาว่ายังไง สมควรแล้ว ตอนนั้นเพื่อจะคลอดเขา เกือบเอาชีวิตฉันไปครึ่งหนึ่งเลย และคุณผู้ชายคนนี้ ฉันทนไม่ไหวแล้ว เลย รีบเซ็นชื่อเถอะ ลูกเป็นของคุณ บ้านหลังนี้และทรัพย์สินเป็นของลูกสาวฉัน บ้านหลังนี้ไว้ให้ลูกชายฉันในอนาคต ไว้เป็นเรือนหอ พ่อ แม่ ยายกับพวกคุณ อย่าตะโกนโวยวาย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอและพ่อของเธอ ไปเก็บขยะด้วยกัน จางเซียวหยุน เขาเป็นลูกชายแท้ๆของคุณแท้ๆ ทำไมถึงใจร้ายอย่างนี้ คุณว่าฉันใจร้ายใช่ไหม ได้เลยรีบหย่าซัก แล้วก็พาเขาไป รีบหาแม่เลี้ยงที่ดีๆให้เขาด้วย โชค ดี อย่าเรียกฉันว่าแม่เลย รับไม่ไหว ได้ จะเลิกก็เลิก รีบพาเขาไปซัก ฉันเห็นพ่อลูกคู่นี้แล้วรำคาญใจ ได้ อย่ามาเสียใจทีหลังล่ะ ไปหมิงหมิง เรากลับไปอยู่บ้าน หลังเก่าของปู่กันก่อน ไม่คิดเลยว่าเกิดใหม่แล้ว ยังห้ามพ่อกับแม่หย่ากันไม่ได้หมิงหมิง เมื่อกี้ลูกพูดว่าอะไรนะ เสี่ยว หนูไม่ได้พูดอะไรนะ สงสัยพ่อคงฟังผิดไปเอง ทำไมพ่อถึงใช้ สายตาแบบนี้มองหนู ตกใจหมดเลย พ่อ บุหรี่มันไม่ดีต่อสุขภาพ ลดได้ก็ลดหน่อยนะ ต่อมาพ่อก็ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอด ส่วนใหญ่น่าจะสูบบุหรี่เยอะ หรือว่า ลูกชายจะกลับชาติมาเกิดจริง ฮ่าฮ่าแถม พ่อยังได้ยินเสียงในใจของเขาอีก พ่อเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไร ต่อไปพ่อจะเลิกบุหรี่แล้วหมิงหมิง เรื่องที่พ่อกับแม่หย่ากัน ไม่ต้องคิดมาก ไป พ่อพาไปกินข้าวข้างนอก กัว พ่อก็กินสิ ลูกกินก่อนเถอะ พ่อไม่หิว พ่อไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน จะเป็นไปได้ยังไงว่าไม่หิว แน่นอนว่าให้ผมกินก่อน พ่อ ต่อไปผมจะต้องหาเงินเยอะๆ ให้พ่อ ครับ พ่อรอวันนั้นอยู่ แต่ ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดของลูก ก็คือการตั้งใจเรียน ถึงพ่อจะลำบากแค่ไหนก็ตาม ก็จะหาเงินค่าเทอมได้พอ ให้ลูกเติบโตอย่างแข็งแรง คณะนักกีฬาโอลิมปิกของชาติในวันนี้ เดินทางไปลอสแอนเจลิส โอลิมปิก ฉันจำได้ว่าอีกไม่กี่วัน นักกีฬายิงปืน สวิกจะคว้าเหรียญทอง โอลิมปิกเหรียญแรกของประเทศ ทำให้คนทั้งประเทศตื่นเต้น และนักกีฬายิมนาสติก ลี กวาดไป3เหรียญทอง คว้าทองโอลิมปิก ถ้าหากเสียงในใจของลูกชาย ไม่ผิดพลาด งั้นโอกาสหาเงิน มาถึงแล้วเจ้านายโจ ผมสั่งไว้200ชุด เสื้อยืดทีมโอลิมปิก เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ก็เสื้อแขนสั้นตัวนี้น่ะ สีสันฉูดฉาดเหลือเกิน จะขายได้จริงเหรอ ฉันแค่ลองดู หาอะไรกินเข้าไป ได้ งั้นก็ขอให้คุณซูขายดีนะครับ มามาวางมือจากงานก่อน เก็บกวาดให้เถ้าแก่ซูหน่อย ช่วยยกออกไปหน่อยเชิญครับ ได้เหรียญทองกีฬายิงปืน ยังมีที่เวอร์กว่านี้อีกนะ คนเดียวได้เหรียญทอง3เหรียญ มันเวอร์ไปแล้ว ช่างหัวมันเถอะ ยังไงก็เขาเสียตังค์ ก็จริง เงินชดเชยเกษียณก่อนกำหนด รวมกับเงินเก็บส่วนตัว ก็เกือบพันกว่าหยวน ทุ่มหมดหน้าตักกับเสื้อยืดตัวนี้ หวังว่าลูกชายจะคิดถูก ไม่งั้น ซวยแน่ เสื้อยืดลายโอลิมปิก เป็นกำลังใจให้นักกีฬาของชาติเรา นี่มันลายการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนี่นา เสื้อแขนสั้น ตัวละเท่าไหร่ครับค่ะ ตัวละ20เสื้อแขนสั้นนี่มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับค่ะทำไมถึงเป็นลายเสื้อแชมป์ล่ะ สำหรับนักกีฬาของประเทศเรา มันเป็นคำอวยพรที่ดีนี่นา คำอวยพรอะไรกัน ฉันนะ ดูก็รู้ว่าพวกหากินแบบฉวยโอกาส นึกว่าใคร นี่ก็ไม่ใช่ผัวเก่าฉันซะหน่อย ทำไม ตกงานแล้วกลัวจะไม่มีชีวิตรอด มาตั้งแผงขายของเหรอ นี่ ยังจะหวังเหรียญทองอีก ฝันไปเถอะ คนอย่างมัน ก็แค่ฝันถึงเรื่องหาเงินได้เท่านั้นแหละ ไม่ซื้ออย่าจับ ยังกล้าเถียงอีกนะ เชื่อไหม ฉันจะไปแจ้งตำรวจ ข้อหาค้ากำไรเกินควร จับแกเข้าคุกซะเลย ประเทศกำลังมีนโยบายเศรษฐกิจใหม่ ทุกสายงานมีการปลดคนจำนวนมาก รัฐบาลส่งเสริมให้คนตกงาน ไปค้าขายเล็กๆน้อยๆเอง เป็นการขัดขวางการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ที่ควรจะจับกุมก็คือพวกคุณต่างหาก อย่าใส่ความดิฉันมั่วซั่วสิคะ พี่หวังบอกว่าคุณค้ากำไรเกินควร และหลอกลวง นะ ประเทศของเรา เข้าร่วมโอลิมปิกครั้งแรก จะไปสู้เขาได้ยังไง พวกประเทศตะวันตกนะ นี่มันหลอกลวงชัดๆ คลั่งไคล้ฝรั่ง เป็นคนจีนแท้ๆ ไม่ต้องมาพูดเรื่องไร้สาระ ฉันได้ยินมาว่า พวกฝรั่งนะ ตัวสูงใหญ่กันทั้งนั้น เราจะไปสู้เขาได้เหรอ ห่างไกลกันเยอะ คว้าเหรียญทอง เป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าเป็นนักกีฬาของเรา คว้าเหรียญทองล่ะ ถ้าคว้าเหรียญทองได้จริงๆ ผมเหมาเสื้อผ้าในร้านพี่หมดเลย พี่หวังใจป้ำจริงๆ เทียบกับคนนั้น ต่างกันลิบลับ ตกลง นี่นายพูดเองนะ ทุกคนได้ยินหมดแล้ว ใช่ฉันพูดเอง ฉันไม่เชื่อหรอก ประเทศเราล้าหลัง กว่าคนอื่นตั้งหลายปี ครั้งแรกที่เข้าร่วมก็จะได้เหรียญทองเลยเนี่ยนะ ข่าวดีข่าวดี กีฬายิงปืนโอลิมปิก นักกีฬาซูได้รับเหรียญทองโอลิมปิกแรก อะไรนะ ฉันอยากได้สักตัว ใจเย็นๆ เสื้อผ้าพวกนี้ นั่นมันของพี่หวังของพวกเรานะ ใครจะเอาเสื้อผ้าพวกนี้ของคุณล่ะ ก็วันนี้ถือว่าคุณโชคดีแล้ว ฉันดูซิว่าคุณจะขายได้กี่ตัว ขาดทุน3ตัวเลยนะคุณ ฉันเอาอันสีขาวนี้ค่ะ200 ชิ้น ขายหมดเลย ทีนี้ก็ได้กำไร 4,000 แล้ว เท่ากับเงินเดือน10 ปีของฉันเลย ลูกชายก็ใกล้เลิกเรียนแล้วด้วย ไม่คิดว่า สิ่งที่เขาพูดนั้นจะถูกต้องขนาดนี้ ลูกชาย มา หิวแล้วใช่ไหม วันนี้พ่อตุ๋นซี่โครงหมูให้ลูกกิน ลูกเนี่ยกำลังโตเป็นหนุ่มเป็นสาว กินเยอะๆ นะ พ่อ นี่พ่อรวยแล้วเหรอ ก็ต้องขอบคุณลูกนั่นแหละ ช่างเถอะ อย่าเพิ่งพูดถึงเลยดีกว่า อย่าทำให้เขาตกใจ ไม่มีอะไรหรอก กินเร็วเข้า ใช่แล้ว ลูก ดูบ้านเราสิโทรมขนาดนี้ เราซื้อวิทยุกัน ดีไหม ลูกจะได้ฟังด้วย เทปภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ ได้เลย แต่คงแพงน่าดู ขอแค่เป็นประโยชน์กับการเรียนของลูก เรื่องเงิน ลูกไม่ต้องห่วง พูดถึงวิทยุ ฉันจำได้ว่าเทปของเติ้งลี่จวิน ก็ช่วงไม่กี่ปีมานี้ ที่ดังเป็นพลุแตกใช่ไหม ถ้าไปทางใต้ซื้อเทปเพลงมาชุดใหญ่ แล้วขนมาขายทางเหนือ คงได้กำไรเยอะน่าดู เทปเพลงของเถิงลี่จวินเหรอ ใช่แล้ว ลูก พ่อมีธุระ2-3 วันนี้ ต้องออกไปข้างนอกไกลๆหน่อย เจ้าเองนะ ซื้อของกินเองบ้างล่ะ โอเค ระวังตัวด้วยนะ ไม่รู้สิ ครั้งนี้ฟังเสียงหัวใจลูกชายแล้ว จะได้กำไรเท่าไหร่ เทปเพลงใหม่เติ้งลี่จวินมาแล้ว ตลับละ10 บาทมาก่อนได้ก่อน เอาเทปไหม นักร้องผู้หญิงคนนี้ชื่อเติ้งลี่จวิน เพราะมากเลย ขอกล่องหนึ่ง เอาของเติ้งลี่จวิน เทปใหม่นะ เติ้งลี่จวิน ไม่เคยได้ยินเลย ฉันเอา3 กล่องฉันจะเก็บสะสม เลือกเองเลือกเอง นี่ซูต้าตรงทำไม ออกมาตั้งแผงอีกแล้ว ไม่ได้ ฉันต้องรีบกลับไปบอกพี่สาว ออกมาตั้งแผงขายของอีกแล้ว คราวที่แล้วก็ยังไม่ได้ชดใช้ให้เขาเลย เงินที่เขาเอาไปใช้ฟุ่มเฟือยมาจากไหน น่าจะเป็นเงินที่ได้จากการซื้อสิทธิ์การทำงาน ฉันจำได้ว่ามีอยู่700-800ถ้าไม่ใช่เพราะมีคนคอยจับตาอยู่ข้างบน เงินนี่มันก็ไม่ได้ตกถึงหัวเขาหรอก700-800นี่มันเท่ากับเงินเดือนฉันตั้ง2 ปี เลยนะ ไม่ได้ เงินนี้ต้องเป็นของฉัน เจีย ไม่คิดเลยว่า ฉันสวีต้าตง จะมีวันนี้วันที่ได้เป็นเศรษฐีหมื่นหยวนหมิงหมิง พ่อลูกเราจะรวยแล้วต้าตงลูกกลับมาแล้วเหรอ ฉินหวันเอ๋อ เธอมาทำไม พ่อ ผมบอกป้าฉินว่า พ่อกับแม่ผมหย่ากันแล้ว ในเมื่อเธอกลับมาแล้ว ฉันไปแล้วนะ อย่าไปเลยนะคะคุณป้าฉิน อยู่ต่ออีกสักหน่อยนะคะ พ่อฉันก็อยากจะคุยกับคุณด้วยเหมือนกันค่ะ ใช่ไหมคะ พ่อ ใช่ใช่ ฉันยังไม่ได้ขอบคุณคุณอย่างจริงจังเลยค่ะ พ่อฉันนี่โง่จริงๆ เลย คุณป้าฉินกับคุณเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก และตั้งใจดีกับคุณเสมอ ยังจะดื้อจะแต่งงานกับแม่ฉันที่ชอบเรื่องวุ่นวาย ไอ้ลูกเวร คิดอะไรเพ้อเจ้ออยู่นะ รีบกลับห้องไปทำการบ้านไป เสียดายที่พ่อไม่รู้ ว่าหลังจากนั้น ท่านจะเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย นอนเป็นอัมพาตอยู่บนเตียง ป้าฉินต้องลาออกจากงาน อยู่โรงพยาบาลทุกวัน ดูแลเธอมาตั้ง3 ปี หวานเอ๋อ ขอโทษนะ ฉันเองที่ทำให้เธอผิดหวัง ในความหวังดี ฉันเห็นเธอเป็นน้องสาวเท่านั้น ทั้งชีวิตนี้ คงไม่มีวัน ชดเชยให้เธอได้ ถ้าท่านอยากจะชดเชยให้ข้าจริงๆ ก็ รอให้ท่านหายดี แล้วค่อย แต่งข้าก็แล้วกัน หวานเอ๋อ เจ้าจ้องข้าทำไม เหมือนคนไม่สบาย จริงสิ เมื่อกี้เจ้าทำอะไรนะ ผมก็ ช่วงนี้ออกมาตั้งแผง ทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆ ตั้งแผง นั่นมันไม่ใช่การค้ากำไรเกินควรเหรอ ถึงนายจะหาเงินได้นิดหน่อย ก็เอาไปพูดที่ไหนไม่ได้นะ รู้ไหม ครับ ฉันเชื่อฟังคุณทุกอย่าง อะไรกันเชื่อฟังฉันอย่างนั้นล่ะ อย่าพูดเรื่องนี้เลย ฉันถามคุณหน่อย คุณปล่อยให้มิ่งมิ่งอยู่คนเดียว ที่บ้าน ไปเลย2-3 วัน คุณคิดยังไงกัน นี่ เป็นความผิดของฉันเอง บ้านนี้ ไม่มีผู้หญิงดูแล มันไม่ได้เลย พ่อฉันนี่บื้อหรือเปล่า ใบขนาดนี้ยังไม่เข้าใจอีก หรือต้องให้ป้าฉินพูดเอง ว่าจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วย หวานเอ๋อ ไม่งั้นเธอย้ายมา อยู่กับพวกเราสิ อะ ผมไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ ผมจะบอกว่า ถ้าคุณสะดวก คุณพอจะช่วย มาดูแลหมิงหมิงหลังเลิกงานได้ไหม ผมยุ่งกับการหาเงิน อาจจะไม่มีเวลา อ่ะ เออ ใช่ค่ะ ป้าฉิน ช่วงนี้พ่อไม่อยู่บ้าน หนูอ้วนขึ้นเลย ฟัง สิ ไม่ใช่นะ ฉันผอมลงตั้ง2 จินแล้ว ฉันสามารถจ่ายค่าจ้างให้คุณได้ ต้าตง ฉันไม่เอาเงินเธอหรอก เงินชดเชยเลิกจ้างแค่นั้น จะเลี้ยงพ่อลูกก็ยังลำบากเลย แต่ว่าฉันอาจจะหาได้มากกว่านั้น แต่ว่าอะไรล่ะ เธอตื่นแต่เช้าตรู่ไปขายของ เหนื่อยจนไม่มีเวลาดูแลบ้าน ได้เงิน100-200จะอยู่ได้นานแค่ไหนกัน จะใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแบบนี้ได้ยังไง แต่ฉันหาได้มากกว่า100 กว่าหยวนนะ พอแล้ว ฉันรู้ว่าตั้งแต่เล็กจนโต เธอเป็นผู้ชายที่มีความสามารถ แต่เธอห้ามพูดเรื่องเงินกับฉันอีก ถ้าเธอยังพูดอีก ฉันจะไม่มาบ้านเธออีกแล้ว ก็ได้ สวีต้าตรงในมันคนใจดำ ฉันว่าแล้วทำไมนายอยากได้ง่ายดายแบบนี้ ที่แท้ก็แอบเลี้ยงเมียน้อยไว้นี่เอง พูดอะไรเนี่ย ใส่ร้ายป้ายสีฉัน เธอคิดว่าคนอื่นจะเหมือนเธอ 1. เสี่ยวต้าตง คุณพูดอย่างนั้นหมายความว่ายังไง ไอ้หนุ่มนี่ แกนี่มัน ไง ไปหาพี่สาวสวยขนาดนี้มาได้ยังไง จางลี่สิง ปากของคุณระวังให้ดีหน่อยนะ อย่าพูดเรื่องไร้สาระพวกนี้เลย สวีต้าตง เงินหลัก เงินอะไร อย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่อง ก็เงินชดเชยที่ตกลงกันไว้น่ะสิ ที่ระบุไว้ในข้อตกลงหย่า ลูกอยู่กับเธอ เงินกลับบ้านเป็นของฉัน แม่ แม่เอาเงินพวกนี้ไปหมดเลยเหรอ แกอยากให้ฉันกับพ่อฉันอดตายเหรอ แกหุบปากไปเลย ผู้ใหญ่คุยกันเด็กอย่างแก มีธุระอะไร กลับเข้าห้องไป พี่เสี่ยวหยุน ทำไมพี่ถึงด่าเด็กแบบนี้ล่ะคะ ฉันให้เกียรติแกมากไปใช่ไหม ยุ่งกับผัวชาวบ้าน แกยังจะมีหน้าอยู่ไหม ฉันว่านะ แกคงแอบคั่วกับพี่เขยฉันมานานแล้วล่ะสิ แกต้องการอะไรกันแน่ แกก็แค่หาผู้ชายไม่ใช่เหรอ งั้นมาหาฉันก็ได้ พวกแกหุบปากกันไปหมด วันเอ๋อ เธอไม่เป็นไรนะ ฉันไม่เป็นไร แกขึ้นเสียงกับฉันเพื่อผู้หญิงคนอื่น ซูต้าตรงแกเก่งขึ้นมากนะ แม่ทำแบบนี้ได้ยังไง เป็นแม่ต่างหากที่ไปมีซัมติงกับลุงหวังข้างบ้าน ฉันกลับจากโรงเรียน ก็เห็นหลายครั้งแล้ว แกต้องการเงินสินะ ให้เงินแกแล้วใช่ไหม ต่อไปนี้คุณจะไม่มารบกวนฉันกับหมิงหมิงอีกแล้ว ใช่ ตราบใดที่ฉันได้เงิน นับจากนี้ไป จะไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีก ฉันสืบมาแล้วนะ ชัดเจนเลยล่ะ ซื้อตัดบัญชีการทำงาน 800 หยวนเต็มๆ ขาดไปแต้มหนึ่ง เอาบ้านบรรพบุรุษมาค้ำประกัน นี่เธอเนี่ยนะ เธอดันทุรังตามผู้ชายคนนี้ เชียนอะไรกัน เธอสู้มาอยู่กับฉันก็ไม่ได้ ตอนนี้ฉันนะเป็นหัวหน้าแผนกในโรงงานกระป๋องแล้วนะ เดือนหนึ่งได้50 หยวนเลยนะ ชิค ใครอยากได้เงินของแก แกหุบปาก เอาเงินไป แล้วรีบๆออกไปจากบ้าน ของฉันไปซะ เดี๋ยวก่อน ให้ง่ายขนาดนี้ สมุดบัญชีแก ไม่มีเงินสักแดงเดียวใช่ไหมเนี่ย ใช่เลยพี่ พวกเราเกือบโดนเขาหลอกแล้ว ช่วงนี้เขา คงเอาเงินไปผลาญหมดแล้ว จะเอาเงินที่ไหนมาให้พวกเรา เก่งนะเนี่ย สวีต้าตง หลายปีมานี้ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย มีแต่เล่ห์เหลี่ยม ใช่ไหม ไม่เอางั้นเหรอ ฉันต้องการเงิน คุณเอาสมุดบัญชีเปล่าๆ มาหลอกใครกัน คุณยังไม่เปิดดูเลย คุณรู้ได้ยังไงว่าสมุดบัญชีนี้ มันว่างเปล่า ฉันต้องดูด้วยเหรอ คุณเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันไม่รู้หรอกนะ800 บาท ขาดไปอีกนิดเดียว เอาบ้านเก่าหลังนี้ไป อย่าเกินไปเลย จางเสี่ยวหยุน คุณรู้ดีว่าตอนนี้ต้าตง ไม่มีเงิน กลับยังมาทวงเงินในตอนนี้ คุณจะเอาเงิน ที่ใช้รักษาชีวิตของพ่อลูกคู่นี้ ไปด้วยหรือเปล่า หวานเอ๋อ ไม่เป็นไร แค่800 หยวนเอง เธอไม่เคยต้องดูแลบ้าน เลยไม่รู้ว่าข้าวของมันแพง นั่นมันตั้ง800 หยวนนะ ต่อให้เธอขายของ10 ปี ก็ไม่แน่ว่าจะหาได้ขนาดนี้ ฟังฉันนะ เงินนะ พวกเราให้ไม่ได้หรอกนะ นี่มันเงินที่อดีตสามีฉันให้ ไปให้พ้นเลยไป หวานเอ๋อ เธอ ป้าฉินสุดยอดไปเลย คนที่โดนตีหน้าแม่ฉันนะ ทำไมฉันถึงดีใจขนาดนี้นะ ฉินหวานเอ๋อ แกกล้าผลักฉันเหรอ จางเสี่ยวหยุน แม้แต่เงินช่วยชีวิตของพ่อลูกคู่นั้น เธอยังจะเอาไปอีก เธอเป็นคนหรือเปล่าเนี่ย เงินก้อนนี้พวกเราจะเอาไปให้ได้ ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนักๆ งั้นก็ช่วยเขาให้ไปสิ ฉันจะให้ก็ให้ จริงดิ ช่วยเขาให้ไป หนูยังเด็กอยู่เลย หนูมีเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ นี่คือเงินทั้งหมดที่หนูมี แล้วก็เครื่องประดับที่แม่ทิ้งไว้ให้หนู รวมๆแล้วก็คงได้800หวานเอ๋อ สมแล้วที่เป็น ป้าฉินที่ฉันรู้จัก เพื่อพ่อที่ไม่เอาไหน เสียทุกอย่าง คุณพูดสิคะ เงินเยอะขนาดนี้ยังไม่ให้ฉันเลย ฉันจะดูแลคุณอย่างดี อย่างสบายๆเลยล่ะ อย่าไปกับเขาเลยนะ ยิ่งกว่านั้น เขายังมีภาระติดตัวอีกคนด้วย เงียบ เงินนี้พวกคุณจะเอาหรือไม่ แน่นอนสิ ในเมื่อไอ้ซูต้าตรงมันไม่มีเงิน เธอก็ออกให้มันไปสิ มันก็สมควรอยู่แล้ว ใครใช้ให้เธอไปชอบ ผู้ชายไร้ประโยชน์แบบนี้ แม่พูดถูก ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเธอไปชอบผู้ชายคนนี้ตรงไหน ทุ่มเทให้มันขนาดนี้ เธอไปคบกับเขาเนี่ยนะ ต่อไปก็เตรียมตัวจนได้เลย ฉันเต็มใจ มายุ่งอะไรด้วย หวานเอ๋อ จนถึงวันนี้ ฉันถึงได้รู้ว่า ใครกันแน่ที่หวังดีกับฉันจริงๆ เธอวางใจเธอ ฉันจะทำให้เธอเป็น บนโลกนี้ ผู้หญิงที่โชคดีที่สุด หลอกคนอื่นหรือเปล่า นางอยู่กับคุณแค่2 วันเอง แม้แต่เครื่องประดับทองของฉันก็ยังหายไป ต่อไปนี้ ชีวิตยากลำบากยังอีกเยอะแยะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณ ถ้าอยากได้เงิน ก็กลับบ้านไปเอาสิ ไปไป หวานเอ๋อ ขอบคุณนะ เงินแค่นี้ แลกกับเครื่องประดับที่แม่เธอให้ไว้ ไม่คุ้มหรอก ไม่เป็นไรค่ะ อย่างมาก ก็ถือว่าเป็นสินสอดของหนู หวานเอ๋อ ฉันรวยมาก เอาล่ะ เชื่อฉัน อย่าดื้อเลย แค่800เอง ฉันเสียต้าตง ใจไหว เป็นอะไรเหรอเสี่ยวหยุน เป็นอะไรคะพี่สาว เขาไม่ได้เอาเงินไปหมดเหรอ ฉันไป เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่มันไม่ใช่สมุดบัญชีปลอมหรอกนะ ไอ้หนูแกหลอกพวกเราเหรอ อย่าพูดมาก ก็แค่800หยวนเอง เดี๋ยวฉันไปธนาคาร ไปถอนมาให้พวกแก แก อะไร800เงินทั้งหมดนี้ต้องตกเป็นของลูกสาวฉัน ใช่ ในสัญญาหย่าเขียนไว้ชัดเจน นี่ เขียนไว้ในสัญญาหย่าว่า ลูกเป็นของคุณ เงินและบ้านเป็นของฉัน คุณเซ็นชื่อแล้ว แม่ เงินเยอะขนาดนี้ เราจะร่ำรวยแล้วล่ะ ลูกสาว รีบๆหน่อย ไปกับแม่ที่ธนาคารเอาเงินนี้ ไปให้หมดเลย ต้าตง นี่พวกเขา ถ้าพวกเธอคิดจะเอาเงินฉันไปแม้แต่สตางค์เดียว ฉันจะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจทันที จะส่งพวกแกทั้งบ้านเข้าคุก แก เงินอะไรของแก ในข้อตกลงการหย่า มันเขียนไว้ขาวดำชัดเจน แจ่มแจ้ง เงินทั้งหมดเป็นของฉัน ก็คือ ดูวันที่สิ นอกจากเงินชดเชยการทำงานของฉันแล้ว 800 หยวน เงินที่เหลือ ทุกบาททุกสตางค์ล้วนเป็นเงินที่ฉันหามาได้เอง หลังจากหย่าร้าง คุณหามาได้เอง แค่ไม่กี่วันเองนะ คุณก็หาได้เป็นหมื่นกว่าแล้ว อุ๊ยไม่ได้หรอก เขาไม่มีความสามารถแบบนั้นหรอก ใช่ คุณต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆ ที่ผิดกฎหมายแน่ๆ เงินพวกนี้ ต้องให้พวกเรา ไม่งั้นเราจะไปแจ้งที่ฝ่ายตรวจสอบ แจ้งความคุณ ได้เลย ให้ฉันไปกับพวกคุณด้วยดีไหม ถึงเวลานั้นจะพิสูจน์ให้เห็น ว่าเงินของฉันสะอาดบริสุทธิ์ พวกคุณจะไม่ได้สักบาทเดียว ฉัน เขามั่นใจอะไรขนาดนั้น หรือว่ามันเป็นเงินที่เขาโกงมาจริงๆ จากการขายทองคำได้เยอะขนาดนี้ พวกเธอไม่เกี่ยว ต้าตง นายได้เงินเยอะขนาดนี้จริงๆ เหรอแต่ว่า นายเอาสมุดบัญชีให้ฉันทำไมเนี่ยไม่ใช่สวีต้าตง นาย หมายความว่าไงเนี่ยหุบปาก เหรอเลอ ลูกเขยที่ดี คุณเอาเงินนี้ให้คนนอกทำไม ให้แม่ แม่เก็บไว้ให้คุณ อย่าเรียกกันสนิทสนมขนาดนี้ผมกับจางเสี่ยวหยุนหย่ากันแล้ว ในข้อตกลงการหย่าเขียนไว้ชัดเจนดำเนินขาวฉันกับครอบครัวพวกคุณ ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยเสี่ยวต้าตง คุณตั้งใจจะทำให้ฉันโมโหใช่ไหม จางเสี่ยวหยุนคุณช่วยไว้หน้าตัวเองบ้างได้ไหม ต้าตง เงินที่คุณหามาเอง คุณไม่ได้บอกว่าฉันใช้เงินฟุ่มเฟือยใช่ไหม เอามาฝากฉันเก็บไว้ ยังไงก็ดีกว่าให้ใครบางคนมันหมายปอง โอ้โห พ่อฉันในที่สุดก็รู้สักที ปกป้องน้องเล็กแบบสุดโต่งเกินไปหน่อย ฉันทำเกินไป เธอก็พาคน บุกมาถึงบ้านฉัน เหมือนมาทวงหนี้เลย จะมาแย่งเงินฉันกับลูก เงินที่ใช้รักษาชีวิต คุณยังเป็นคนอยู่ไหม ฉัน พี่เขย ดูสิ เงินเยอะขนาดนี้ พี่ยังไงก็ใช้ไม่หมดอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ต้องเรียกฉันว่าพี่เขย ถ้าพวกแกกล้าอีก พูดมากอีกคำ ก็ไม่ได้สักแดงเดียว ไสหัวไป เสี่ยวหยุน ไปกันเถอะ ไปก่อน พ่อเจ๋งสุดยอด มา หอมมาก หวังว่าต่อไป ได้กินข้าวฝีมือป้าฉินทุกวัน เนี่ย พ่อ ลูกช่วยได้แค่นี้แหละ กินข้าวแล้วยังไม่หุบปากอีก ต้าตง แกให้เงินพวกนั้นไปจริงๆเหรอ800 หยวนให้ไปก็ให้ไปเถอะ ที่สำคัญคือ ปิดปากพวกมัน เพื่อไม่ให้พวกเขาได้กลับมาดูดเลือดเราอีกในอนาคตเมื่อเราหาเงินได้มากขึ้น ถ้าเราหาเงินได้มากขึ้น พวกเขาก็จะกลับมาดูดเลือดเราอีก อ้อ พ่อหาเงินได้ เยอะขนาดนี้ได้ยังไงคะ ถึงแม้ว่า ฉันจะเป็นคนกลับชาติมาเกิด แค่ไม่กี่วัน ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะรวยเป็นเศรษฐีพันล้านหรอกค่ะ ก็ยังไม่ใช่ว่า เป็นเพราะลูกหรอก พ่อ เมื่อวันก่อน ตอนซื้อวิทยุ ลูกไม่ได้ อยากฟังเพลงเหรอ พ่อนึกดูแล้ว อาจจะมีช่องทางทำเงินได้บ้าง ก็เลยไปเอาเทปมาล็อตหนึ่ง ฉันเคยพูดเหรอ ฉันจำไม่ได้แล้ว ต้าตรงนายนี่เก่งจริงๆ ฉันแค่พูดขึ้นมาลอยๆ นายก็สามารถใช้วิธีแบบนี้ได้ แต่ว่า ตามที่นายพูด เทปพวกนั้นซื้อมาจากทางใต้หมดเลย เป็นเทปผีซีดีเถื่อน จะมีปัญหาไหมเนี่ย ใช่แล้ว ผมนึกขึ้นได้แล้ว พ่อกับแม่เพิ่งหย่ากันไม่นาน ในเมืองมีการกวาดล้างครั้งใหญ่เรื่องสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์จากพวกพ่อค้าแม่ค้าไปเยอะเลย เดี๋ยวนะ ก็ช่วงนี้พอดีนี่นา กวาดล้างสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ ต้องไปร้านหนังสือซินหัว ไปค้นดูในหนังสือกฎหมาย พ่อ ฟังฉันก่อน พวกคุณอย่าเป็นห่วงเลย เทปชุดนั้นฉันขายหมดไปนานแล้ว ต่อไปนี้ฉันก็ไม่คิดจะทำธุรกิจขายเทปอีกแล้ว อย่างนั้นก็ดีแล้ว กินข้าวกันเถอะ มา ให้ ซาน ลูกชาย ที่ลูกพูดถึงเรื่อง เทปเติ้งลิจวินนะ มันทำเงินได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แม่ผมบอกเลยนะ ว่ามันทำเงินได้แน่นอน แม่ลองคิดดูสิ คุณเสี่ยวต้าตรงคนนั้น แค่ไม่กี่วันเองนะ ก็รวยเป็นเศรษฐีหมื่นอยู่แล้ว ลูกชาย แม่ยังมีเงินเหลืออยู่นิดหน่อย รวมกับเงิน800หยวนที่ทวงคืนมาได้ แม่ให้หมดเลย เอาไปซื้อเทปให้หมดเลยนะ ไปแย่งชิงธุรกิจเขา ใช่ อย่าให้มันได้ดีเด็ดขาด ไม่งั้นฉันก็กลายเป็นตัวตลกน่าสิ พวกแกวางใจได้เลย เดี๋ยวฉันจะไปเอาของมาเดี๋ยวนี้ ไอ้ซูต้าตรงคนนั้น ยังทำเงินได้ตั้งมากมาย พวกเราต้องกำไรเป็นกอบเป็นกำแน่ เฮ้อ มันยังไม่พอ เงินในบ้านเรา เอาออกมาทั้งหมดก็มีไม่เท่าไหร่ ในเมื่ออยากหาเงิน ก็ต้องกล้า ลูกหมายความว่าไง แม่ พี่หวังมีเพื่อนคนหนึ่งรวยมาก พวกเราไปขอยืมเงินเขา โอ้ย ยืมเงินหน่อยสิ พี่สาว ถ้าเกิดว่า เสียหมดละก็จะทำยังไง เป็นไปไม่ได้หรอก ฉันกับเสี่ยวต้าตงอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว ฉันยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นคนยังไง แค่เสี่ยวต้าตงคนเดียวก็รวยเป็นเศรษฐีได้อย่างสบายๆ ยิ่งกว่านั้นพวกเรา พี่สาวเธอฉลาดมาตั้งแต่เด็ก เราฟังพี่สาวเธอก็แล้วกัน งั้นก็ได้